สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนาย นายสรันตะวันครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
เพิ่งเรียนจบใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
จบที่ไหนนะจบไหนวะ มหาสารคามนี่แหละ
จบ เทคนิคสารคามครับ
เอกสารคามนะปวสหรือปวช
ปวสครับ
ปวสใช่ไหมอ๋อไฟฟ้ากำลังหรือเปล่า
ใช่ครับ
ไฟฟ้ากำลังนะนี่สามคนรู้จักกันหมดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักกันใช่ไหม แล้วรู้เปล่าจะไปทำงานที่สาขาไหนรู้ยังอำเภออะไร
ไม่ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมอ๋อแล้วบ้านเราอยู่อำเภออะไรบ้านอยู่อำเภอไหนเนี่ย
อยู่ อำเภอเมืองครับ
อยู่อำเภอเมืองอ๋ออยู่คงอยู่อำเภอเมืองนะคงอยู่อำเภอเมืองกันแหละ เคยอบรมเรื่องความปลอดภัยไหม เคยไหม
เคยครับ
เคยที่ไหนครับ
เอ่อบริษัทขอนแก่นแฮอวนครับ
ขอนแก่นทำอะไรวะ
เป็น บริษัท
เกี่ยวกับอะไร
ทำอวนประปาเนี่ยครับ
เอาประปาใช่ไหมอ๋อระบบประปาไฟฟ้าจุดประปา ตอนนี้เราพูดถึงจุดรวมพล นะเคยเห็นจุดรวมพลไหมครับ เคยเคยเห็นป้ายจุดรวมพลไหม
เห็นครับ
ที่ไหนมาเห็นที่ไหนเห็นน้อยที่ไหนมั้งที่ไฟฟ้านี่มีที่นะไฟฟ้าเห็นที่ไหนอีก
ไฟฟ้าเอ่อ อยู่ที่เอ่อสนามกลางครับ
อ๋อแล้วแล้วที่อื่นเคยเห็นไหมที่ไหนจากจากที่ไฟฟ้าเลยที่ไหนมั้ง ที่ปั๊มน้ำมันเห็นไหม
เห็นครับ
เออปั๊มน้ำมันก็มีโรงพยาบาลก็มีใช่ไหมสถานที่ก่อสร้างใหญ่ๆก็มีจุดรวมพล นะตอนนี้เรามาถามว่าจุดรวมพลคืออะไร จุดรวมพลคือ เมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุปั๊บ ทุกคนต้องมาที่จุดรวมพล ถ้าเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานนะจุดรวมพลอย่างไฟฟ้าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าปั๊บต้องไปจุดรวมพลเพื่อมาเช็คว่าใครมีใครเป็นเป็นอันตรายมีใครเป็นอันตรายไหม คนเมื่อเช้ามีคนมาทำงานกี่คนแล้วเหลือกี่คนอุบัติเหตุเป็นยังไงมั่ง แล้วก็เล่าเรื่องอุบัติเหตุให้ฟัง นะดังนั้นบางครั้งก็ต้องเลิกหยุดงานเลยหรือว่าต้องหรือต้องหยุดงานหรือว่าต้องกลับทำงานแล้วหรือทำงานต่ออะไรเงี้ยต้องมีนี่คือจุดรวมพล นะเพราะฉะนั้นจุดรวมพลตอนนี้คุณถ้าคุณเดี๋ยวผมจะถามจุดรวมพลนะ ถ้าคุณไปปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันที่มีจุดรวมพลชัดๆก็คือปตทใช่ไหมปตท
ครับ
จุดรวมพล คุณคุณเข้าไปในปั๊มน้ำมันคุณไม่ได้เข้าไปปั๊มหรอกคุณไม่เข้าไปที่เติมน้ำมันหรอกคุณเข้าไปเซเว่นไปจอดรถซื้อเซเว่นซื้อของที่เซเว่น นะ คุณเดินออกมาปั๊บไฟไหม้ปั๊มให้คุณทำไงวะ ฮะไฟไหม้ปั๊มทำไง
เอ่อ ในจุดรวมพลครับ
ไปจุดรวมพลตาย จุดรวมพลตายเลยที่ปั๊มทำไมรู้ไหมเพราะตรงนั้นมันมีถังเก็บจุดรวมพลที่ปั๊มใช่ไหมมันจะมีถังน้ำมันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหม คุณคุณต้องวิ่งออกมาเพราะคุณไม่คุณไม่ใช่คนที่ปั๊มเราไม่รู้กติกาเขาไง ใช่ไหมเราไม่รู้กติกาทำยังไงบ้างเราไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นถ้าไปที่ปั๊มต้องวิ่งออกมา อยู่ไม่ได้เราไม่เรื่องเราถ้าถ้าเราจะอยู่ไฟฟ้าเรารู้ดิว่าทำไงมั่งใช่ไหมเออเนี่ยวันนั้นอยากเข้าไปเจอ ไปจุดลำโพงที่ไม่เกี่ยวกับเราถ้าเกิดอุบัติเหตุปั๊บหรือเกิดอะไรไฟปั๊บอัคคีภัยแล้วแล้วแต่เราวิ่งออกมาเห็นไหมจุดรวมพลเห็นไหม ตอนนี้มาอีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งคือเรื่องงานซ้ำซ้อน งานซ้ำซ้อนเข้าใจไหมฮะ ไม่เป็นไรเราจะอธิบายฟังงานซ้ำซ้อนคืองานที่ สถานที่เดียวกัน เวลาเดียวกันวันวันเดียวกันเวลาเดียวกันทำงานตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกงานซ้ำซ้อนอันตราย ทำไม่ได้ แต่เราจะทำเพราะว่างานเราเร่ง งานไฟฟ้ามันเร่งไงใช่ไหม สมมติการไฟฟ้าข้างบนก็ติดลูกถ้วย หรือว่าดึงสายไฟอยู่บนบนเสาไฟดึงลูกถ้วยหรือติดติดคอนไหม ติดคอนหรือว่าติดลูกถ้วยติดลูกถ้วยติดคอยกคอยขึ้นข้างล่างก็ปรับพื้นที่ต่อกาวมั่งใช่ไหมปรับพื้นที่เนี่ยนี่เขาเรียกงานซ้ำซ้อน วิธีทำคือหนึ่งสำคัญเลยนะ ต้องประชุม เรียกมาประชุมทั้งสองทีมเลยทีมข้างบนทีมข้างล่างประชุม แล้วก็ให้มีหัวหน้าคนเดียว หัวหน้าห้ามสองคนคนเดียวสั่งงานคนเดียว นะครับสั่งงานคนเดียว พูดสมมติสั่งแล้วสั่งงานคนเดียวสำคัญต้องประชุม ไม่ประชุมไม่ได้ ถ้าไม่ประชุมเราเป็นลูกจ้างเราไม่ทำได้เรามีสิทธิ์ไม่ทำกฎหมายคุ้มครองเราเพราะอันตรายเราไม่ทำนะต้องมีประชุมก่อนนะพอประชุมแล้วก็ อาจจะข้างบนพุทธข้างบนทำข้างซ้ายข้างล่างก็ทำข้างขวาหลบทางกันซะ ใช่ไหมข้างบนข้างซ้ายหลบสลับกันสับมาเนี่ยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมงานซ้ำซ้อนอันตรายแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างต้องครบ ใช่ไหมเครื่องมือต้องครบเครื่องมือเครื่องมือต้องเกินร้อยอ่ะมีอะไรด้วยอุปกรณ์ต้องเกินร้อยเพราะมันใช้เวลาไงเวลาจำกัดถ้าให้เวลาสามชั่วโมงอะไรเงี้ยจะปล่อยไฟเนี่ยนะแล้วก็รถต้องพร้อม ใช่ไหมมีอุบัติเหตุปั๊บรถสามารถเอาไปส่งได้เลยส่งคนอุบัติเหตุได้ นี่คือจุดรวมพลนะครับ มีอย่างอื่นที่น้องสงสัยมีอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ